อยากอยากเห็นหรือยังอยากเห็นพี่เต๋าหรือยังถามอีกนิดนึง ถ้าอยากแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเต๋า เอ เอฟ แปด ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะคุณเต๋าเรียกได้ว่าวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ครับ
Big C Extra สาขาพระรามสี่ของเรานี่ดูแคบไปขนาดตาเลย
ใช่เลยครับผม
อืมนะแล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้เห็นแฟนคลับมาเชียร์แบบนี้แล้วอยากให้คุณเต๋าแบบอัปเดตนิดนึงนะคะให้แฟนๆทราบหน่อยว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
อ๋อได้เลยครับผมวันนี้ก็จะมีตอนนี้นะครับ Coffee Prince นะฮะ on air วันนี้นะครับกี่โมงนะฮะสามทุ่มนะครับผมทางช่อง True หกสิบสี่ นั่นเองครับผมแล้วก็จะมีซิงเกิลที่สองออกมาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่
ค่ะ อืม
ในเดือนกันยายนนี้
คอนเสิร์ตโอ้ ด้านนี้ด้านนี้บอกว่าพร้อมแล้วนะคะ
คอนเสิร์ตเต๋าคชานั่นเอง
โอ้
นะครับผมก็แฟนๆอย่าลืมไปดูกันนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าผลงานเยอะแยะแบบนี้นะคะแอบกระซิบนิดหนึ่งขอกระซิบกระซิบดังๆเลยดีกว่าคุณเต๋า
ได้เลยครับ
อยากทราบว่าตอนนี้คุณเต๋ามีสาวพิเศษคนรู้ใจหรือยังคะ
โอ้โหก็อยู่ที่นี่แหละฮะใช่ไหม
อยู่ที่นี่ โอ้โห
เนี่ย
เรียกได้ว่าอยู่ในงานวันนี้นี่เอง
อยู่ในงานวันนี้แน่นอนครับผม
โอ้โหเอาล่ะถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าคุณเต๋ามั่นใจแล้วก็ พร้อมที่จะตอบคำถามโดนๆแล้วแล้วก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณเต๋านะคะจับรายชื่อนะคะของผู้โชคดีทั้งสามท่านนะคะขึ้นมาด้านบนเวทีเลยเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะขอนี่เลยโหรายชื่อผู้โชคดีนะคะจากการร่วมกิจกรรมดีๆกับเรามาแล้วด้านนี้คุณเต๋าขอสามชื่อนะ
สามชื่อใช่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวคนนี้หนึ่งก่อนคนนี้หนึ่งก่อนอ่า
คนนิดนึง
เอาคนนี้หนึ่งอ่ะ
นะฮะผมว่ากันนะครับ
ว้า
อ่า
วายแล้วค่ะใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะวันนี้ ผู้โชคดีที่จะได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีเดียวกับคุณเต๋าของเราเออเป็นเป็น
ท่านแรกนะครับได้แก่คุณ
คุณ
ธัญพร
คุณธัญพรอุ้ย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 อยู่แถวนี้ไหม
อัมประชานั่นเองอยู่ไหนฮะ
อยู่ไหมคะเป็นลมไปแล้วหรือเปล่าอยู่ไหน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 เพื่อนชี้ตัวแล้วโอ้ยเชิญเลยค่ะด้านบนเวทีเลยนะคะคุณธัญพรอัมปชาอาเชิญเลยนะคะเดี๋ยวสอบถามนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าสัมภาษณ์นิดนึงเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์นิดนึงสวัสดีค่ะน้องธัญพรค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ยแชมป์ค่ะน้องแชมป์ไหนใครเพื่อนน้องแชมป์บ้างอยู่ไหนเพื่อนทิ้งหมดเลย
ไหนครับ โอเคครับ เงียบ
เพื่อนบอกว่าอิจฉาอิจฉาไม่เป็นเพื่อนแล้วน้องแชมป์คะ วันนี้น้องแชมป์รู้สึกยังไงบ้างได้ยืนอยู่บนเวทีนี้ข้างๆนี่เลยโอ้โหห่างกันไม่ถึงหนึ่งเมตรเลยนะใกล้ขนาดนี้เลยตื่นเต้นไหม กระเถิบกระเถิบมากระเถิบมาแบบน้องเขาบอกว่าแบบเขินอะไรอย่างงี้นะตื่นเต้นตื่นเต้นมากใช่ไหมแล้วแล้วอยากทราบค่ะว่าอะไรที่คิดว่าในตัวเรานะค
ครับ
นี่แหละ ที่คิดว่าแบบมีความมั่นใจแค่ไหนอะในส่วนตรงไหนของเราที่คิดว่าจะทำให้พี่เต๋าเนี่ย หลงไหลในคำตอบของเราได้เออ มีไหมอะไรแบบ อ๋อ ก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนงั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะเก็บเก็บน้องแชมป์ไว้ก่อนตอนนี้
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ โอเค เดี๋ยวคนที่สอง
คนที่สองเลยดีกว่าเออคนที่สองเลยนะคะ
คนที่สองเลยดีกว่า เขียนเบอร์โทรมาให้ด้วยนะครับวันนี้
โอ้โห
ใครเขียนเบอร์ลงไปนะฮะไหนมีใครเขียนเบอร์โทรศัพท์ลงไปบ้างครับ
ด้านไหนเขียนเบอร์ไว้ไหมคะ
โอเค ยังไม่มีนะครับผมจะอ่านชื่อเลยนะครับผมคุณ โช ผมอ่าน
ไหนไหนไหนดูสิโอ้โห
อ่านอ่านอ่านยากมากฮะ
โชติณภา
ใช่ไหมโชตินภา
มีไหมคะ
สม งามหรือเปล่า
สมงามเอาเป็นเบอร์โทรไหมคะคุณเต๋าอาจจะตึ๊ดตึ๊ดอยู่ข้างหลังอ่ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ
เบอร์โทรก็ได้ เอาคุณโชตินภา
อ๋อ คุณโชตินภา
สม
สมงามหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
งาม อยู่ไหมครับ
คุณโชตินภาสมงามอยู่ไหมอยู่ด้านนี้โอ้ยเขิน
คนไหนฮะ
คุณโชตินภานะคะเดี๋ยวเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ มาแล้วนะคะมาแบบอาการเขินๆกันทั้งนั้นเลยแต่ละ
อ๋อเชิญตรงนี้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 คนที่สองเดี๋ยวเก็บไว้สัมภาษณ์อยากอยากทราบรายชื่อคนสุดท้ายจังเลยนะคะผู้โชคดีท่านสุดท้ายนะคะ
ได้เลยครับ
ไม่ต้องเขินค่ะน้อง
เป็น ผู้ หญิงครับผมอีกแล้วนะ
อ่ามีรุ้นมีรุ้นด้วยบอกเป็นผู้ชายหรือเปล่า
อ๋อผู้ชายหมดสิทธิ์นะครับงานนี้นะฮะ คุณนางสาว
คุณนางสาวด้วยอ่ะ
เขียนนางสาวมาเลยนะครับ จารุณีรังฤทธิ์คุณเปิ้ลครับ
ไหนคะไหนคะ นางสาวของเราอยู่ไหนคะอยู่ด้านนี้ด้านหน้าเลย
อยู่ไหนเอ่ย อ่า
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
อ่ะ เชิญด้านนี้เลยนะคะอ่ะตรงนี้ก็ได้
โอเคครบแล้ว
โอเคครบสามท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์น้องแชมป์ไปเอ๊ะทำไมแต่ละท่านจะต้องกระเถิบถอยหลังกันมาอ่ะกระเถิบขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะคะ อ่ามาแล้วมาละเดี๋ยวท่านที่สอง เดี๋ยวขอทราบก่อนท่านที่สองชื่ออะไรคะ โชนภา คุณอะไรนะ ขอขอแบบชื่อเล่นได้ไหมชื่อเล่นจำง่ายๆเออแบบว่าน้องเต๋าเขาจะได้จำง่ายๆไงนะคะชื่อว่า ค่ะ คุณนุ่น
คุณนุ่น
คุณนุ่นนะคะวันนี้คุณนุ่นคุณนุ่นมั่นใจแค่ไหนคะว่าวันนี้จะเป็นนะคะคนที่นะคะเดาหรือว่านะคะตอบคำถามของคุณเต๋าได้โดนเต็มๆ
เออ
อึ้งเขาบอกว่าความอึ้งของดิฉันนี่แหละค่ะที่คุณเต๋าจะต้องอึ้งไปอะไรอย่างงี้ ตอบได้ไหมมีไหมมั่นใจตรงไหนไหมแบบมั่นใจแค่ไหนอะมั่นใจมากไหมวันนี้
มา
มากโอ้คุณนุ่นบอกมากค่ะนี่
<laughs> มาก
มากและท่านที่สามเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้นี่เลยเดี๋ยวให้คุณเต๋า
แนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรครับผมเมื่อกี้ประกาศไปแล้ว มีจำได้ปะนี่ถามไปกลับคืนจำได้ปะ
คุณคุณเปิ้ล โอ้โห นะคะนี่นี่ไปกับ
โอ้ มั่นใจแค่ไหนครับวันนี้
มั่นใจค่ะ
มั่นใจว่าอะไรครับ
ใจว่า เอางี้ดีกว่า
ว่าว่าจะตอบคำถามใช่ไหมโอเค
เอ อมันจะไปตอบถามแล้วคิดว่าอะไรอะไรในตัวที่โดนใจคุณเต๋ามา
อ่ะ
เออ อะไรคิดว่าในในตัวเราโดนใจนะ ความจริงใจที่มีให้เต๋าโดนใจ
โอ
ความจริงใจที่มีให้เต๋าเต็มร้อยโอ้โห
้ หยอดเลยหยอดเลยทีเดียวฮะ
หยอดเต็มเต็มเลยนะคะงานนี้คุณเต๋าคะเอาละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยกระเถิบมาด้านหน้าเออเหมือนว่าเรายิ่งคุยไปจะยิ่งใกล้ชิด
ถอยไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเขากลัวผมยังไงไม่รู้นะ
ถอยไปกันเรื่อยๆนะคะ ความจริงเขาเขาเขาเขินเนี่ยค่ะเขาเขินคุณเต๋ามากเลยในงานนี้เอาละนะคะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยนะคะทั้งสามท่านบนเวทีนี้เลยไม่ทราบว่าพร้อมหรือยังคะ
อ๋อเขิน
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมไหม พร้อม และท่านนี้ล่ะคะ พร้อมค่ะ พร้อมแล้
เอ้ย
วพร้อมแล้วทั้งสามท่านแบบนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะนะคะเอางี้ดีกว่าวันนี้ถ้าจะให้เปรียบนะคะเต๋าเป็นเกี๊ยวกุ้ง ทั้งสามรสชาติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งต้มยำแล้วก็บะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะคะอยากทราบค่ะว่าคุณคิดว่าเต๋าเหมาะที่จะเป็นเกี๊ยวกุ้งรสชาติใดและเพราะเหตุใดค่ะ ท่านแรกเลยค่ะน้องแชมป์น้องแชมป์ตอบว่า
ก็เอาเกี๊ยวกุ้งต้มยำก็ได้
เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงคิดว่าพี่เต๋าเป็นเกี๊ยวกุ้งต้มยำ
เพราะอะไรครับ
หล่อค่ะ
โอ
หล่อแบบเกี๊ยว้กุ้งต้มยำหล่อยังไงเนี่ยหล่อแบบเกี๊ยวกุ้งต้มยำเนี่ย
ก็ ก็หล่อหล่อแบบหล่อแซ่บเวอร์
หล่อแซ่บเวอร์โอ้
แซ่บเวอร์ โอ้โห
คุณฮะ
สุดสุดสุดยอดเลย
หล่อแซ่บเวอร์เลยอ่ะอ่ะแล้วแล้วท่านที่สองแล้วคะคุณนุ่นคุณนุ่น
ต้มยำ
แล้วต้มยำเหมือนกันทำไมอะคะ
เหมือนกันนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งหนีเขาแซ่บอย่าลอกกัน
อย่าอย่าลอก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 กัน
เออมีรางวัลเดียวที่ให้เลยนะเป็นรูปขนาดแบบเท่าตัวจริงพร้อมลายเซ็น
อยู่นู่นครับทางขวามือนะ
เน่ ชุบเน่มีมีแบบว่าป้อนเกี๊ยวให้ทานทุกวันเลยเห็นปะ ไหนไหนทำไมอ่ะอ่ะตอบหมายตอบหมายว่าเปรียบว่าคุณเต๋าเหมือนเกี๊ยวกุ้งแล้วต้มยำเพราะ
ก็ตอนแรกแบบทานเข้าไปใช่ไหมคะมันก็จะแบบให้ความรู้สึกว่า เออกลมกล่อมแต่ว่า
นี่ทานแล้วเหรอครับทานทานแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อ
ทานแล้วโอ้ อะ
แล้วอ่ะแล้วทีนี้พอชิมเข้าไปปุ๊บมันจะมีความเผ็ดอ่ะแล้วก็ความแบบว่าความเข้มข้นพอได้แบบว่ามองเขานานๆมันจะให้ความรู้สึกว่าเขามีหลากหลายรสในคนเดียวกัน
อ๋อ
คำตอบนี้ฟังแล้วสุดยอดนะคะหลังจากแซ่บเวอร์แล้วรู้สึกว่าแบบมองนานๆแล้วแบบโอ้โห
ขนลุกเลยทีเดียวนะครับ
ขนลุกมากนะคะอ่ะท่านสุดท้ายท่านสุดท้ายท่านสุดท้ายบอกไปไม่ถูกเลยค่ะแบบว่าเคลิ้มไปแล้ว
พี่เปิ้ลครับ รส มีอยู่สามรส
อ่ามีอยู่สามรส
ใช่เลือกรสไหนครับ มีรสอะไรบ้างมีรส original นะครับบะหมี่
บะหมี่เกี๊ยวกุ้งต้มยำเกี๊ยวกุ้งต้มยำด้วย
อะไรนะครับ สำเนียงกาฬสินธุ์ผมครับนะ original นะครับนะฮะ แล้วก็รสต้มยำแล้วก็บะหมี่เกี๊ยว คิดว่าผมเหมือนอะไรครับ
ชอบแบบต้นตำรับ original ค่ะ
origi อะไรนะครับ
Original
original นะครับผมโอเคนะฮะ
อ่า
<laughs> เพราะว่าอะไรครับเหตุผล
เพราะ original คือต้นแบบเอ่อเป็นเป็นรสคลาสสิกที่เป็นต้นแบบจริงๆอย่างวันของเต๋าเต๋าเป็นธรรมชาติที่ตัวของเต๋าเอง ธรรมชาติจริงๆอะค่ะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ฟังแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกระถบกระถบอย่างนี้กระถบอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมานิดนึง ถอยลงมาอีกแล้วนะ
อ่ารู้สึกจะมีอะไรด้านหลังหรือเปล่านะดึงดูดกันมาก เอาละค่ะ ฟังคำตอบของสาวๆทั้งสามท่านไปแล้วคุณเต๋า
ครับ
แต่ตอนนี้คำตอบอยู่ที่ใจคุณเต๋าแล้วล่ะค่ะว่าคำตอบของเต๋าเต๋าคิดว่าเต๋าเปรียบนะคะตัวคุณเต๋าเองเหมือนกับเกี๊ยวกุ้งซีพีรสชาติใดเอ่ย
คำตอบอยู่ในมือผมแล้วครับ
คำตอบอยู่ในมือ ลุ้นนะคะลุ้นนะคะทั้งสามท่าน
หนึ่ง สอง
ชึบผ่านมาแล้วนะคะ
รสอะไรครับ
รส original นั่นเอง
มีคำตอบถูกแล้วหนึ่งท่านนะเพราะว่าอะไรถึงเป็นรส original นะครับ หรือว่ารสต้นตำรับนั่นเองโอเคฮะเดี๋ยวคนจะแซวสำเนียงภาษาอังกฤษผมนะครับ นะ
นะ
<laughs> เพราะว่า เป็นรสชาติที่ เหมาะกับตัวเต๋าเพราะเต๋าเป็นคนที่เรียบง่ายแต่อร่อยนั่นเองนะ
อื ม ตอนนี้บอกยังไม่ได้ชิมเลยค่ะพี่เต๋า
อะไรนะครับ
บอกว่ายังไม่ได้ชิมเลยอืมอร่อยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ นั่นแหละครับผมนั่นแหละคือ
ค่ะ
ทำไมเต๋าถึงเลือก original
อืม
ใช่แล้ว
คุณเต๋าเป็นธรรมชาติแบบว่าคนเรียบๆง่ายๆอะไรอย่างงี
อ่าฮะ ใช่ครั้บผมแต่อร่อย
แต่อร่อยด้วยย้ำว่าอร่อยนะคะเห็นเรียบๆง่ายๆแบบนี้
ใช่ฮะ